ข่าวว่าแอบนวดจริงไหมชอบแอบนวดจริงไหม
อืมก็ใช่ครับก็ชอบนวดครับชอบนวดครับ
พี่แจ๊คสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว <laughs> เขา
จะมาขอสืบหน่อย
สืบอะไรครับเดี๋ยวเข้ามาได้ไงครับเนี่ย
ขอมาสัมภาษณ์ข่าวว่าแอบนวดจริงไหมชอบแอบนวดจริงไหม
อืมก็ใช่ครับก็ชอบนวดครับชอบนวดครับนวด
นวดอะไร
Sparsha ฮะ
นวด Sparsha
ใช่นวดหน้าครับผมมานวดหน้าที่ Sparsha ครับ
อ๋อนวดหน้าที่ Sparsha
ใช่ใช่
สำหรับที่แจ็คมานวดหน้าที่ Sparsha ในครั้งนี้นะครับแจ็คแนะนำนะครับโปรแกรม Miracle Caviar Bright นะฮะเพราะว่าทำแล้วเนี่ยโปรแกรมนี้เนี่ยพี่ๆช่างแต่งหน้าในกองถ่ายเนี่ยเขาชมแจ็คเลยนะเขาบอกว่าทำให้หน้าแจ็คเนี่ยติดขึ้นเวลาแต่งหน้านะครับหน้าชุ่มชื้น แล้วก็พวกรอยต่างๆเนี่ยมันจางลงด้วยนะครับเพราะเขาใช้สารสกัดระดับโลกอย่างไข่ปลาคาเวียร์ที่ช่วยฟื้นฟูปัญหาผิวแบบครบวงจรนะครับไม่เน้นทาครีมแต่เน้นมาทำโปรแกรมนี้ที่ Sparsha เนี่ยแหละครับ
พี่แจ๊คทำเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
พี่โปรแกรมเนี้ยนวดแล้วมันหน้าผอมขึ้นจริงเหรอ
ใช่
แล้วนวดแล้วมันหน้าอิ่มฟูขึ้นจริงเหรอพี่
ก็ใช่อ่ะดิ
อ๋อโอเคขอบคุณครับป่ะเรากลับ
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ